สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงส้มสับปะรดกับหมูสามชั้นค่ะ สับปะรดเลือกที่แก่กำลังดีนะคะ มันจะทำให้รสชาติของความเปรี้ยวไม่มาก แล้วก็มีความหวานนิดหน่อย ส่วนประกอบอื่นๆก็มีนะคะ หมูสามชั้น พริกแกงส้มใต้
และก็มีสับปะรด
เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา ผงชูรส ก็มีน้ำตาลทราย ทีนี้ก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดใส่เครื่องแกงค่ะ น้ำแกงเดือดใส่เนื้อหมูค่ะ รอเดือดอีกครั้งค่ะ ใส่สับปะรดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ก็ต้มไปสักครู่นะคะ ทีนี้เราก็ชิมดูรสชาติค่ะ ปรุงให้ได้ตามชอบเลยค่ะ
ใส่น้ำปลาอีกนิดค่ะ ถ้าสับปะรดเปรี้ยวไม่พอก็ใส่น้ำมะนาวได้นะคะ
เมื่อได้รสชาติที่ชอบ หมูก็สุกดีแล้ว สับปะรดก็ได้แล้ว ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ มาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ค่ะแกงส้มสับปะรดหมูสามชั้น พร้อมรับประทานแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ